ออกเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรียังไม่สิ้นสุดเพราะว่าจุดหมายต่อไปเราจะมุ่งหน้าไปยังตลาดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการได้พักผ่อนอย่างตลาดโอ๊ะป่อยที่มีเรื่องราวของวิถีชีวิตริมน้ำของชาวกะเหรี่ยงมีการใส่บาตรพระสงฆ์บนแพเปียกหนึ่งเดียวในประเทศไทยพร้อมกับสัมผัสกับเสน่ห์อันสวยงามของชาวบ้านและอาหารที่เราเนี่ยไม่คุ้นเคยแต่ว่าเราจะได้พักผ่อนหย่อนกายสบายกายสบายใจกับทิรมาคอเทจรีสอร์ทเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีที่นี่มีอะไรดีทำไมใครๆถึงไปเที่ยวกัน
สวัสดียามเช้าครับทุกคนทริปนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็เดินทางมาพร้อมกับ leapmotor C10 ของเรานะครับผมนี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยซึ่งในทริปนี้เราจะไปที่ตลาดโอ๊ะป่อยกันก่อนเลยครับตื่นเช้ามาเนี่ยก็ต้องไปทำบุญให้เป็นสิริมงคลกันซะหน่อยลุยกันเลยครับผมมีประมาณ10 นาทีก็ถึงละ ตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าของตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับซึ่งคำว่าโอ๊ะป่อยเนี่ยมันเป็นคำของภาษากะเหรี่ยงที่แปลว่าพักผ่อนนั่นเองซึ่งช่วงยามเช้าแบบนี้ที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมประมาณ 7:30 นจนถึง 8 โมงเนี่ยก็จะมีการใส่บาตรให้กับพระนะครับที่เขาจะมาทางแพเดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมของก่อนจริงๆเนี่ยเราควรจะมาสักประมาณ 7 โมงเนี่ยผมว่าเป็นเวลาที่กำลังดีเลยแล้วก็เข้าตลาดไปเตรียมของกันครับ
บรรยากาศยามเช้าในตลาดโอ๊ะป่อยต้องบอกเลยว่าคึกคักมากทุกคนผู้คนเนี่ยเตรียมพร้อมมาใส่บาตรพระสงฆ์กันแต่เช้าเลยจนของใส่บาตรที่ทางตลาดจัดไว้ให้ขายหมดเกลี้ยงแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราสามารถซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาใส่บาตรได้เช่นกัน
เราก็มาหาของใส่บาตรกันนะครับก็จะมีพวกของสดที่เป็นแบบของ local เยอะแถวนี้นี่เราจัดเลย เอา
มีเคยแปลว่าข้าวหลามค่ะ
แบบ30 บาท2อันครับ
ได้ค่ะใส่บาตรหรือทานเองคะ
ใส่บาตรครับ
สักครู่ค่ะ
ช่วงเช้านะครับผมจริงๆแล้วเขาจะมีแบบขายเป็นเซตด้วยนะ แต่ว่าเราอะไปดูตอนที่มันเป็นเซตแล้วมันหมดก็เลยต้องมาหาของสดนะครับ แล้วก็นี่ข้างๆดูผมว่าเฟี้ยวจัดอะนะดูหน่อยนะครับ เนี่ย ทุกคนเคยเห็นวิธีการทำแบบข้าวเกรียบปะ ดูดิ ย่างแบบเนี้ย ครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเห็นเขาทำแบบเนี้ย พี่ครับข้าวห่อกะเหรี่ยงคืออะไรอะครับ
เป็นข้าวเหนียวต้มเฉยๆแล้วก็จิ้มกินกับมะพร้าวหวานนะคะ
อ๋อ นี่ทุกคนจะเป็นอย่างนี้ ในเซ็ตเขาก็จะแบบนี้ ได้มาแล้วอีกชุดหนึ่ง ของกินที่แบบว่าเป็นแบบ local จริงๆอ่ะ แล้วก็ผมไม่เคยเห็นที่ไหนอ่ะ อันนี้คือที่นี่ไม่ได้มีร้านสองร้าน คือมีเยอะมากๆนะครับผมก็ลองมาเลือกดูกันได้ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า เพราะว่าใกล้ถึงเวลาที่พระท่านจะมากันแล้ว
ระหว่างรอพระสงฆ์มาบิณฑบาตมาพูดถึงตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้กันหน่อยครับ ตลาดโอ๊ะป่อยตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เป็นตลาดริมน้ำภาชี ครั้งแรกที่ผมได้ไปเที่ยวก็แปลกใจกับชื่อนี้มากทำไมถึงได้ชื่อว่าโอ๊ะป่อย แต่พอมาถึงแล้วก็สมกับชื่อนี้จริงๆครับ เพราะคำว่าโอ๊ะป่อยเนี่ยหมายถึงว่าความพักผ่อนหย่อนใจในภาษากะเหรี่ยง มาเที่ยวที่นี่เหมือนได้มาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาอย่างที่เห็นเลยครับ คือผมต้องบอกกันนะว่าบรรยากาศมันจะเป็นแบบร่มรื่นสบายๆ ซึ่งกว่าจะมาเป็นตลาดโอ๊ะป่อยที่มีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของเขาเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน คนในชุมชน วัด โรงเรียน ผู้ใหญ่บ้าน และภาครัฐท้องถิ่นในอำเภอสวนผึ้ง สร้างขึ้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืน และกระจายรายได้ให้ภายในชุมชน และยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต และภูมิปัญญาของชาวกะเหรี่ยงอย่างแท้จริงด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ไม่ควรพลาดของที่นี่ก็คือการตักบาตรพระสงฆ์ล่องแพ โดยจะมีพระสงฆ์จากวัดท่ามะขามล่องแพมาตามลำธารให้พวกเราได้ร่วมกันใส่บาตรทำบุญ แนะนำว่าให้รีบมาแต่เช้านะครับ เพราะว่าคนเนี่ยเยอะมาก ถ้ามาช้าก็จริงๆก็ได้ แต่ว่าต้องรอคิวนานหน่อยนะครับ ก็ดูอย่างที่เห็นเลยครับ คนเยอะมาก
พุทโธสัพพสัตตา ภวันติโตสัพพเวรมณี กันโตนิพุโต
สำหรับตลาดโอ๊ะป่อยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นมาก แล้วก็ยังรู้สึกได้ถึงความร่มรื่นเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยดีจริงๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยชิดกับตัวลำน้ำภาชีนะครับผมแล้วก็รอบๆนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้าแบบสไตล์ local เนาะทุกอย่างมันก็รวมกันแบบโอเคมากเลย ผมว่าถ้ามาช่วงเช้าอย่างเงี้ยคือดี เพราะว่าอากาศมันกำลังเย็นสบายนะครับผมเนี่ยผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังมีคนเข้ามาใส่บาตรกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้เราก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยเที่ยวกันต่อครับ
บอกเลยครับว่ามาตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะสามารถไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นได้แน่ๆอย่างหนึ่งเลยคืออาหาร เพราะว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกร้าน แต่ถ้าให้ผมต้องนึกถึงสักเมนูหนึ่งนะที่แบบมาแล้วต้องกินให้ได้เลย ก็ต้องเป็นนี่เลยข้าวแดกงา มันจะมีแบบความเหนียวเหนียวหนุบหนุบคล้ายโมจิหอมงา แล้วก็ตัดด้วยความหวานของน้ำผึ้ง ทีเด็ดเลยเนี่ย แล้วก็พูดถึงอีกเมนูหนึ่งนะที่ผมมองว่าห้ามพลาดคือขนมจีนหยวกกล้วย ปกติแล้วเนี่ยขนมจีนหยวกกล้วยจะเป็นของขึ้นชื่อของชาวกะเหรี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาทำมารสชาตินัวกลมกล่อมมากทุกคน แล้วก็จะเป็นผัดไทยให้ทานด้วย เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยคือของกินจะเต็ม และผมกินมาหลายร้านบอกเลย ทั้งบรรยากาศดีอาหารอร่อย ธรรมชาติก็สวย คือใครมาสวนผึ้งเนี่ยเราไม่มาที่ตลาดโอ๊ะป่อย แล้วไม่มากินของที่นี่เนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าพลาดสุดๆ เพราะมันมีทั้งเสน่ห์ความใส่ใจในความรักธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงเลยครับตรงนี้ และสำหรับใครนะครับที่มาตลาดโอ๊ะป่อยแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย ที่ผมจะแนะนำเลยนะก็จะมีในส่วนของเครื่องจักสานไม้ไผ่กลุ่มแม่บ้าน จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าชาวกะเหรี่ยง แล้วก็มีในส่วนของเครื่องประดับนะครับผมเป็นแบบตกแต่งบ้านสวยๆเลยที่น้องๆชาวกะเหรี่ยงเขาทำมาขาย เราก็สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับและสำหรับมุมที่ผมมองว่ามาแล้วต้องถ่ายรูปให้ได้สักหน่อยก็คือตรงนี้เลย มุมที่มีคันด้งห้อยลงมา คังด้งเป็นภาษาพะเหรี่ยงที่แปลว่าใยแมงมุมเป็นลักษณะของความเคารพและการปกปักรักษา มุมถ่ายรูปนี้เอาไปอวดลงโซเชียลเนี่ยผมว่าเจ๋งนี่นะ มันมีความแบบ aesthetic นะครับผมใครที่อยากมาท่องเที่ยวก็สามารถขับมาตาม Google Map ได้เลย พิมพ์คำว่าตลาดโอ๊ะป่อยได้เลยนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้เขามีบริการที่จอดรถฟรี เวลาเปิดปิดเนี่ยเขาก็จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 ทริปนี้เราก็มาเที่ยวอำเภอสวนผึ้งกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามาสวนผึ้งก็ต้องมีที่พักครับผม ผมมีที่หนึ่งมาแนะนำสวยๆเลยท่ามกลางธรรมชาติ ให้ทุกคนได้มาพักผ่อนกันอย่างเต็มที่อย่างทีรมาคอตเทจรีสอร์ทครับผม และหลังจากนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสรุปการขับ leapmotor C10 ท่องเที่ยวราชบุรีในครั้งนี้ให้ฟังกันว่าตลอดทั้งทริปรถ leapmotor C10 ขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้าง
ทุกคนจากที่เราไปเดินเล่นตลาดเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พักของเราที่เรามาคอตเทจนะครับ เป็นที่พักแบบรีสอร์ทของใจกลางสวนผึ้งเลย ซึ่งตัวห้องพักเนี่ยบอกอยู่แล้วว่าคอตเทจเป็นสไตล์ cottagecore จะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวตามมาดู ป๊าบนี่ก็จะเป็นห้องพักแบบว่าสไตล์ comfy สบายๆนะครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าครบครันแน่นอนนี่มาดูภายใน เตียงกว้างมาก ห้องกว้างสุดๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำการตกแต่งเนี่ยก็คือสวยเลยนะครับ แล้วก็วิวรอบๆ ผมจะบอกเลยว่าดีมาก เพราะว่าตัวเนี้ยห้องพักอันนี้ข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าดาดฟ้า ซึ่งเราสามารถเอาข้าวมาปิกนิกกินชิลๆสบายๆได้ ก็เดี๋ยวเก็บของกันแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวได้เวลาพักผ่อนกันแล้วครับ
ที่นี่นะครับเขาก็จะมีห้องพักหลายแบบ แต่ละแบบก็จะแตกต่างกันออกไป ลักษณะของวันนี้ที่ผมพาทุกคนไปดูก็จะเป็นบ้านพักแบบตอไม้แล้วก็บ้านปีกนกครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีโซนสำหรับการจัดเลี้ยงสัมมนาทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะด้วย รองรับลูกค้าได้มากถึง 250 ท่าน มีอาหารเช้าให้บริการแบบจัดเต็ม อิ่มก่อนออกไปเที่ยว และยังมีในส่วนของร้านอาหารในรีสอร์ทด้วย ถ้าใครหิวระหว่างวันและไม่อยากออกไปไหนก็สั่งอาหารมาทานได้เลย บอกเลยว่าหลากหลายเมนู แต่ละอย่างเนี่ยอร่อยทั้งนั้นเลยครับ
ตรงนี้ทุกคนก็จะเป็นบริเวณดาดฟ้าที่ผมบอกไป นี่จะมีมุมนี้ให้เรานั่งกินข้าวกันได้ แล้วก็ เดินมาอีกหน่อยครับผม ฝั่งนี้ เห็นวิวนี่วิวภูเขาวิวน้ำแล้วก็มีดอกไม้เป็นสวนข้างล่าง สวยมากทุกคน อากาศดีแบบนี้เนี่ยผมว่าผมพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถที่ผมขับมาวันนี้ดีกว่า นี่ทริป 3 วัน 2 คืนกับ leapmotor C10 โอ้โห เรียกได้ว่ารถของทาง Leapmotor คันนี้เนี่ย C10 ผมบอกเลยว่าทำมาสวยมากๆนะครับ เที่ยวกันมาทั้งทริปเนี่ยราชบุรี คันนี้มีอะไรดีบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังอย่างแรกเลยก็คือโลโก้ของทาง Leapmotor ไฟหน้าครับผมเป็นแบบ LED และผมชอบการที่เขาเนี่ยใช้แบบคาดยาวอย่างนี้ มันดูสวย มันดูล้ำขึ้น มี Daytime Running Light มาให้ ผมบอกเลยข้างหน้านี้ก็จะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยคันนี้ ดูเรียบหรูเท่เลยนะครับ แล้วก็มาดูข้างๆกันบ้าง ในส่วนของ ล้อเขาเนี่ยแม็กดู เท่เป็นสีเทาแบบนี้นะ นี่พร้อมกับโลโก้ Leapmotor นะครับ ถ้าทุกคนสังเกตตรงหูกระจกมองข้าง ตัวนี้มันจะมีรูปคีย์การ์ดอยู่เป็นสำหรับ NFC คีย์การ์ดครับผม เราแตะปุ๊บ ปลดล็อกเข้ารถได้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้ ข้างๆเนี่ยก็จะมีเป็นในส่วนของกล้องมาให้ด้วย มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ตัดมากับสปอยเลอร์นะ สวยๆเลย แล้วก็มีไฟให้ตรงนี้ฟูบ ไฟท้ายครับผม นี่คาดยาวแบบนี้ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันบ้างว่าการดีไซน์ของเขาจะเป็นยังไง ไป มาครับผม การควบคุมส่วนใหญ่ของคันนี้เนี่ยจะทำผ่านจอตรงนี้ครับผม เป็นจอขนาดใหญ่ประมาณ 14 นิ้วเลย คือให้มาแบบจุกๆนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปเป็นของทาง Qualcomm นะครับ เรียกได้ว่าเรื่องความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว แล้วก็การใช้งาน ปรับทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอร์ต่างๆ หรือว่าเบาะคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของปรับความเย็นเป็นในตัว ตัวนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องมองได้ทิศทางเราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็โหมดการขับขี่ก็จะมีทั้งโหมด Eco Comfort Sport แล้วก็เป็นโหมด Custom เราสามารถ Custom เองได้เลย ต่อมาก็มาในเรื่องของพวงมาลัยนะครับผม ตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้ Leapmotor อยู่ คือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคันนี้พื้นที่โดยสารก็ถือว่ากว้างขวาง เบาะสบาย เพราะว่าเป็นปรับไฟฟ้าด้วย เหมาะกับใครก็อาจจะต้องเหมาะกับวัยรุ่นที่ต้องการรถที่ครบเครื่องนะครับผมเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็มเลยคันนี้ ก็สำหรับการรีวิววันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนทริปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหน รอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปรีบไปกันดีกว่า ฝนตกแล้ว รีวิวรถปุ๊บฝนตกปั๊บ